เพราะฉะนั้นนะครับ6ไป7ไปมาเลย7อึ๊บ2เหลือ2 3 4 5เฮ้ยโอ้3 4 5โอ้3อีก4 5โอ้2อีกโอ้เหลือ1 2 3โอ้1ตาลายแล้วเนี่ย2 3 4 1 2นี่ต้องติดแหละ3 4 5อ่ะอะไรหมดพอดีครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีภารกิจที่ตัวผมเองอ่ะอยากจะลองทำมานานแล้วนะครับผมคือตั้งแต่เล่น FIFA Online 4 มาเนี่ยตีบวก8แตกไปเยอะมากนะฮะตีติดน้อยมากแบบจำได้เลยเนี่ยตัวล่าสุดที่ตีติดบวก8เองนะตีติดเองนะฮะลุคชอตัวนี้เนี่ยปีไลฟ์เนี่ยน่าจะนานมากแล้วไม่ต่ำกว่า1ปีอ่ะคือบวก8ที่เหลือเนี่ยผมซื้อมาทั้งนั้นเลยนะแบบซื้อมาแบบซื้อเปิดหรือไม่ก็เปิดได้ไม่เปิดกิจกรรมได้ก็ซื้อมานะครับผมแต่อันที่ตัวที่ตีติดเองบวก8เนี่ยนับตัวได้เลยไม่ถึง5ตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยไม่ถึง5ตัวที่ตีติดบวก8เองนะครับ <laughs> ดวงก็สวยบางทีแบบเปิดเจอบวก7ได้ก็มาตีเล่นๆก็ไม่เคยติดแล้วไม่ติดมาไม่ต่ำกว่า1ปีอ่ะผมกล้าพูดเลยไม่ต่ำกว่า1ปีนะนี่น่าจะเป็นลุคชอที่แบบตีติดล่าสุดบวก8แบบตีติดเองนะครับผมวันนั้นก็ใช้เวลาไปเมื่อยอ่ะนั่งเมื่อยอ่ะครับคือปีไลฟ์เนี่ยมันไม่ได้เปลืองอะไรไม่ได้เปลืองวัตถุดิบเลยครับแต่ว่ามันเปลืองเวลาครับผมวันนี้เนี่ยผมจะลองตั้งเวลานี่บนหัวผมนะ1ชั่วโมงนะครับผมจะลองดูว่า1ชั่วโมงเนี่ยผมจะตีบวก8ติดหรือเปล่านะครับผมจะไม่ทำอะไรเลยนะผมจะไม่ลุกไปไหนเลยนะครับผมแล้วก็จะไม่ดูนู่นดูนี่อะไรเลยนะฮะลองดูซิว่า1ชั่วโมงเนี่ยจะตีติดหรือเปล่านะครับและก็นักเตะที่วันนี้นะผมจะตีนะครับผมก็คือตัวดาวรุ่งของแมนยูนะครับผมที่ได้มาตอนแรกก็ได้มาบวก7นะครับผมก็คือซีดานอิกบาวนะตอนแรกได้มาบวก7นะครับแล้วก็ตีแตกไปใน stream นะที่ตีให้ดูนะบางคนจำได้นะครับผมตีแตกไปนะครับแล้วตอนนี้เหลือบวก3นะฮะแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยอย่างมาเลเซียซาเวสเนี่ยเอาไว้ก่อนไอ้ซาเวสนี่ผมก็ซื้อมานะผมไม่ได้ตีติดเองนะซาเวสนะชาลีซาเวสนะครับผมวันนี้จะลองตีซีดานอิกบาวนะครับผมจากบวก3เนี่ยไปบวก8นะครับในเวลา1ชั่วโมงเนี่ยจะติดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรู้กันนะอันนี้รวมแบบว่าเปิดอะไหล่ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวอะไหล่ผมมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอะไหล่ก่อนรอบนึงนะครับแล้วก็พอเปิดอะไหล่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เริ่มนับเวลานะฮะผมจะพยายามเปิดการ์ดที่มันแบบ overall น้อยๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียดายการ์ดนะอ่ะโอเคเปิดให้คลังเต็มไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มนับเวลานะครับว่า1ชั่วโมงเนี่ยผมจะตีติดหรือเปล่านะครับซีดานอิกบาวนะครับผมบวก8นะครับมาลองดูกันนะครับอ่ะตอนนี้มีอะไหล่ครบแล้วนะครับอะไหล่เนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะฮะนี่หลัก M แบบนี้นะหลักหน่วยหลักหน่วยนะครับผมก็อาจจะไม่ต้องเสียดายเลยนะเพราะว่า <laughs> ดองไว้เยอะนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปที่เป้าหมายของเรานะครับซีดานอิกบาวเจ้าหนูถ้าเกิดว่าตีติดตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ผมภูมิใจมากนะครับถึงแม้ว่าหน้าในเกมอาจจะยังการ์ตูนอยู่นะครับแล้วก็FP เนี่ยแค่5เท่านั้นนะครับค่าพลังไม่ได้เก่งนะแต่ว่าชอบเป็นพิเศษนะครับชอบเจ้าหนูคนนี้เป็นพิเศษนะครับผมไปเริ่มนะครับเริ่มนับเวลาได้ครับไปลองดูครับอันนี้ก็ต้องผ่านบวก3บวก4ไปก่อนนะครับแล้วผมจะทำการแบบค่อยๆหั่นคลิปมานะครับผมอาจจะไม่ได้มารับชมทั้งหมดนะแต่ว่าจะอัดคลิปไว้ตลอดเวลานะอะไรมาถึงก็แตกเลยเหรอไปเอาลูกพี่ลอยคีนมาปาบ3 4โอ้แตกอย่ารีบจนเอาตัวแพงมาตีเลย <laughs> เคยเอาบัตโจบวก8มันเป็นอะไรตีแล้วโอ้โหอะไรวะเหลือบวก1 2 1นี่ก็2 1นี่เอาอะไรวะอย่าว่าแต่บวก8เลยขึ้นบวก3บวก4ไม่ได้เลยเหรอเวอร์ไปแล้ว2 3 4 5 6 2อีก3 4 2 1โอ้2 3 4 2 3 1 2 3 4 5เอาดิเอาดิโอเว่นมาโอ้2 3 4 5 6หน่อย6หน่อย6หน่อย6มาฮึบ2เหลือ2ตอนนี้อะไรหมดเลยครับขอเปิดอะไรเพิ่มก่อน3มา4มา5มาเด้โอ้1อีก2 3 4 5มาเด้6หน่อย6หน่อย6หน่อยฮึบโอ้2 3โอ้1 2 3 4โอ้1ตอนนี้ผ่านมา10นาทีแล้วนะครับผมคืออย่าว่าแต่บวก8เลยฮะบวก6ยังไม่ถึงเลยครับผม <laughs> ไปได้แค่บวก5สูงสุด2 1โอ้2 3 1 2โอ้เหลือ1อีกแดนนี่เวลเบกมาบวก2 3 4โอ้2 3 2โอ้3ตาลายแล้วเนี่ย1โอ้2อะไรหมดอีกแล้วนะครับผมต้องเปิดอะไรเพิ่มแล้ว1โอ้แค่บวก3มันยากอะไรขนาดนี้2 3 4 5 5แล้ว6หน่อยหน่อยนะ6หน่อยนะ6หน่อยนะ6ครั้งแรกหน่อย6ครั้งแรก6ครั้งแรก6ครั้งแรกโอเค7หน่อยนะ7หน่อยนะ7ครั้งแรก7ครั้งแรก7ครั้งแรกคือถ้าเกิดว่าเราตีบวก8ติดก่อนครบ1ชั่วโมงนี่คือถือว่าภารกิจเราสำเร็จเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ6ไป7ไปมาเลย7อึ๊บ2เหลือ2 3 4 5เฮ้ยโอ้3 4 5โอ้3อีก4 5โอ้2อีกโอ้เหลือ1 2 3โอ้1ตาลายแล้วเนี่ย2 3 4 1 2นี่ต้องติดแหละ3 4 5อ่ะอะไรหมดพอดีครับเปิดอะไรทีนึงก็ประมาณ40ตัวนะครับโอ้เหลือ3อีกตอนนี้ผ่านไปแล้ว20นาทีนะครับเราไปได้สูงสุดแค่บวก6นะฮะ4 5 6ไม่ได้2อีก3เหลือ1 2 3 2 1 2เหลือ1อะไรวะเนี่ยบวก3แตกรัวๆ2 3เหลือ1อีกโอ้2 3 4 5กลับมา6หน่อยดีกลับมา6หน่อยฮึบ6 yes yes เราจะได้ไป7ครั้งแรกหรือเปล่านะครับผมเราได้สูงสุดแค่6นะรอบนี้เราจะไปถึง7หรือเปล่านะครับไป7หน่อยฮึบฮึบเราจะไม่กดข้ามแล้วรอบนี้7 เหลือ1 2 3 4 2 3 4 5โอ้3เหลือ1อะไรหมดพอดี2เริ่มต้นใหม่3อึบอึบ4อึบอึบ5 1 2 1บวก3แตกอีกแล้ว2เหลือ1บวก3แตกอีกแล้ว2 3 2 3 4 5อยากไปถึง7แย่แล้วอยากตีบวก8สักทีตอนนี้จะครบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมยังไม่ไปถึงบวก7เลยนะฮะมา6จะได้หรือเปล่ารอบนี้6หน่อย2เหนื่อยแทนไหมทุกคน3 4 5 1อีกอู้2 3 4 2 3 4ตาลายเนี่ยตาลาย5ไป6อีกสักรอบหนึ่งดิฮึบ3 4 1อีกอู้2นิ้วล็อกแล้วเนี่ยอะไรหมด3 4 2 3 4 5 6เอา6แล้วว่า6แล้วว่าต้องเนอร์ใช่ไหมผมต้องเนอร์ใช่ไหมมันถึงจะติดสูตรเนอร์นี่เองขอ7ครั้งแรกหน่อยได้ไหมขอ7ครั้งแรกหน่อยได้ไหม ไปนะ7นะ7นะ7นะจ้าพี่น้องจ๋านายจ๋า7หน่อยจ้าโอ้โหไม่ใช่สุพรรณแล้วมันไปแขกแล้วเหลือ4 2โอ้ไม่เอาแล้วไม่เนินแล้วไม่เนินแล้ว3 4ต้องเสียงเข้มแข็งเข้าไว้5 6เออเด้เออเด้เออเด้อย่าตกใจอย่าตกใจ7นะ7นะ7นะ7ครั้งแรกหน่อยนะ7ครั้งแรกหน่อยนะ7ครั้งแรกหน่อยฮึบเหลือ4 5 1 2 3 4 2 3 4 2เหลือ1 2 3 4 5 1ผมว่าต้องมีคนเหนื่อยแทนผมแน่นอนอะเพราะตอนนี้ผมก็เหนื่อยนิ้วล็อกแล้ว2อะไรหมดอีกรอบนึงแล้ว3 4 2 1 2 1 2 1อะไรบวก3แตกรัวๆ2 3 4 1โอ้ตอนนี้ผ่านไปแล้ว40นาทีนะครับทุกคนเหลืออีก20นาทีนะฮะเรายังไปไม่ถึงบวก7เลยนะครับไปถึงบวก6ในประมาณ3 4รอบนะครับแต่ยังไม่ติดบวก7เลยนะฮะอย่าว่าแต่บวก8เลย2 3นิ้วผมล็อกแล้วเนี่ย4เพราะว่ากดรัวๆแบบไม่พักเลยนะ2ขอตั้งใจจะทำ1ชั่วโมงให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ3เหลือ1อีก2 3เมาส์ก็กดไม่ค่อยจะติด4ดิมาเรีย5คิมมิกมาขอ6หน่อยคิมมิก2 3 1 2เหลือ1โอ้มีความรู้สึกว่าบวก3มันยากกว่าบวก5บวก3แตกง่ายมากนะมา2มาอีกรอบนึงครับ3 4อะไรหมดอีกแล้วครับ2 3 4 1โอ้นั่งเก่งจนปวดเมื่อยหมดลงตัวแล้วเนี่ยเอ้ย2 3 4 5 6หน่อย6หน่อย6หน่อย1 2เหลือ1โอ้ดูดิบวก3แตกอีกแล้ว2 3 1วนไปวนมาอยู่เงี้ย2เหลือ1ดูดิบวก3แตก2 3 4 1 2 3 4 5ขึ้นไปบวก7ให้ผมสักทีสิ6 6แล้ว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 เนี่ยเหลือ11นาทีเนี่ยยังไม่ถึงบวก7สักครั้งหนึ่งเลยนะฮะมาบวก6ประมาณ4 5 4ประมาณ4รอบ5รอบแล้วนะขอบวก7สักรอบให้ได้ลุ้นบวก8สัก1ครั้งก็ยังดีนะทุกคนนะมาไป7หน่อย7หน่อยติดหน่อย7 7นะ7นะ7 7เว้ยติด7สักทีนึง7ครั้งแรกครับนี่เราจะได้ลุ้นบวก8ครั้งแรกเลยนะครับนั่งมา50นาทีและเกือบ50นาทีอ่ะบวก7ครั้งแรกนะครับผมถ้าเกิดบวก8ติดนะครับผมภารกิจเราจบเลยนะสำเร็จเลยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการตีบวกครั้งต่อไปถ้าเกิดว่านั่งมัน1ชั่วโมงแล้วมันตีบวก8ไม่ติดเนี่ยผมว่าผมก็ท้อใจเหมือนกันผมว่าดูมาถึงตรงนี้คนดูก็น่าจะมีคนท้อใจแทนผมแล้ว <laughs> มาจอร์ดี้เอาบ้าขอพึ่งพาบุญของนายหน่อยนะบวก8หน่อยบวก8ติดหน่อยนะครับพี่น้องครับผมบวก8นะพี่น้องครับ ขอให้ติดขอให้ติดนะขอให้ติดนะครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งแรกที่จะต้องตีบวก8ในคลิปนี้เลยนะครับในวันนี้เลยนะในรอบคือผมไม่ได้ตีติดบวก8มาเป็นปีเลยนะเป็นปีเลยนะไม่ต่ำกว่าปีผมกล้าพูดเลยนะครับผมถ้าติดนี่คือแบบขอลั่นบ้านหน่อยนะมา3 2 1ไปบวก8ฮึบ8ให้ผมหน่อยเว้ย8ให้ผมหน่อยเว้ย8โอ้ ยอะไรวันนี้ โอ้ทุกคนมันมีไอเทมอัปเกรดอีกครั้งอยู่อะแต่ผมมีแค่ชิ้นเดียวที่แบบว่าสามารถใช้กับบวก7ไปบวก8ได้นะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นปีไลฟ์แบบนี้เนี่ยเราไม่ควรเอาไอเทมมาเล่นอะมาใช้อะเพราะว่ามันหายากนะไอเทมที่แบบว่าใช้กับบวก8ได้มีชิ้นเดียวด้วยซ้ำเนี่ยผมว่าจริงๆอะถ้าเกิดว่ามันมีความอดทนมีความพยายามนะเราตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงได้เองอะไม่1ชั่วโมงไม่ได้2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงไปเรื่อยๆใครจะอดทนขนาดนั้นนะจริงๆไม่ควรใช้นะครับแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วผมขออีกรอบนึงนะผมไม่ไหวแล้วผมเก็บมานานแล้วไอเทมชิ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปตีบวก8ตัวไหนจริงๆเอาจริงๆถ้าเกิดคุ้มค่าที่สุดไม่ควรใช้ไม่ควรใช้จริงๆบอกเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วผมทนไม่ไหวแล้วผมขอใช้หน่อยแล้วกันนะครับผมไอเทมอัปเกรดอีกครั้งของบวก8นะครับผมร้อนลุ้นอีกรอบนึงเพราะตอนนี้เหลือ9นาทีนะครับผมถ้าเกิดติดอันนี้คือจบถ้าไม่ติดก็มีเวลาอีก9นาทีถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะครับผมไปอ้าวเนี่ยฮะมีชิ้นเดียวดูดิชิ้นเดียวด้วยนะของแร่ไอเทมนะครับเนี่ยไปเลยจริงๆเนี่ยเอาไว้ใช้กับตัวแบบหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านโอ้ยผมเสียดายว่ะถ้าเกิดเอามาใช้กับตัวปีไลฟ์แบบนี้ผมเสียดายเนี่ยไม่รู้ผมว่าคนดูที่เชียร์อยู่ตรงนี้ผมว่าถึงแม้จะไม่ใช่ stream ผมก็คิดว่าน่าจะมีคนเชียร์ให้ผมใช้อยู่ไปเลยอีกรอบหนึ่ง7ไป8 8โอ้เพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โห เหลือ8นาทีอย่าเพิ่งเศร้าเฮ้ยไม่น่าเลยเปลืองเนี่ยพอทำไปแล้วพอตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปแล้วแล้วก็มารู้สึกเสียดายภายหลังโอ้ย4เหลือ8นาทีครับถ้ามันไม่ถึงบวก7แล้วก็แค่ไหนแค่นั้นนะครับดูซิว่าอีก8นาทีผมจะได้แค่ไหน5เอ้ย2อะไรหมดอีกแล้วอะไรหมดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมผมบอกว่าถ้าเกิดแบบเราไม่ได้รีบร้อนอะไรนะฮะคือตีบวกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้แต่ว่าเนี่ยอะไรผมก็มีเยอะแยะล้นคลังนะครับผมถ้าเกิดมีความอดทนพอนะแต่ผมไม่มีเลย <laughs> หรือว่าจะไปซื้อเอาดีกว่าไหมแต่ผมคิดว่าผมอยากลองสักครั้งหนึ่งไงยังไม่ได้เข้าไปดูตลาดนะครับว่าตอนนี้ซิดานอิกบาลปีไลฟ์บวก8เนี่ยมีขายหรือเปล่านะครับเพราะว่านักเตะคนนี้เนี่ยในเกมมีแค่ตัวเดียวนะฮะมีแค่ปีเดียวมีแค่คลาสเดียวเวอร์ชันเดียวนะครับ3เหลืออีก6นาทีเราจะไปถึงบวก7บวก8อีกสักรอบนึงหรือเปล่ามันต้องติดรวดๆอ่ะ4 2 3 4 2 1โอ้ตีติดแตกบวก3อีกแก2 3 4เหลือ5นาทีเนี่ยไปบวก7อีกสักรอบมึงดิได้หรือเปล่า5รอบนี้ขอรัวๆ1 2 3เหลือ1อีก2มากว่ากดไม่ค่อยจะติด3 4ไปบวก7อีกสักรอบหนึ่งดิ5 6หน่อย6 6เว้ย6เว้ย6เว้ยเหลือ3นาทีเหลือ3นาทีขอ7ติดอีกรอบนึงดิเพื่อนได้โปรดได้โปรดได้โปรดโมราต้าโมราต้าโมราต้า โมราต้านำโชคหน่อย3ไม่มีเวลาเซ็งแล้วต้องเร่งแล้วครับเหลือ3นาที <coughs> ไอละ <coughs> 2 3ได้หรือเปล่าวะเนี่ย4ต้องรวดเดียวติด2เหลือ1โอ้2เหลือ1นาทีครับ50วินาที3เวลาหมดออดดังก็คือเลิกเลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่า4 5ติดรัวๆติดรัวๆติดรัวๆโอ้3เหลือ1นาทีครับ1โอ้2 1โอ้ดีๆบวก3ติดแตกอีกแล้ว45วิอาจจะไปถึงแค่ไหนอ่ะ2 3 1อีกโอ้ยเหลือ10วิแล้วทุกคนโอ้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ <laughs> จะอยู่บวกอะไร6 5 4 3 2 2 1 ไม่ทันแล้วจะเวลาหมดฮะได้บวก3กลับมาบวก3 1 <laughs> ชั่วโมงของผมครับผมกับการ์ดอัปเกรดซ้ำบวก8นะที่ใช้ไปนะฮะ1ชั่วโมงเต็มเต็ม1ชั่วโมงเต็มเต็มโอ้ my god โอ้โหซีดานอีกบาวครับความพยายามของผมรอบนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่ซื้อล่ะอ่ะลองดูครับลองดูนะคือผมอยากจะลองไงผมอยากจะลองผมตั้งใจไว้หลายวันแล้วตั้งใจไว้ไม่ใช่หลายวันนานมากแล้วว่าอยากจะลองแบบนั่ง1ชั่วโมงอ่ะแบบไม่ได้แบบนั่งตีบวกเต็มเต็มเลย1ชั่วโมงอ่ะจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับนักเตะปีไลฟ์สัก1ตัวเนี่ยไม่ได้นะสรุปไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีคนขายนะแล้วนักเตะคนนี้นะครับผมเจ้าหนูคนนี้ก็ไม่มีปีอื่นด้วยนะครับมีแค่ปีไลฟ์นะครับแต่วันนี้ที่สิ่งที่ผมเสียดายนอกจากเวลา1ชั่วโมงแล้วเนี่ยคือไอเทมที่ผมเก็บไว้นะครับไอเทมตีบวก8ซ้ำเนี่ยโคตรเสียดายเลยทุกคนอ่ะสรุปแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับไปถึงบวก7แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะไปถึงบวก7แค่ครั้งเดียวแล้วก็ขนาดตีอัปเกรดซ้ำนะครับก็ยังไม่แตกยังไม่ติดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดมีอารมณ์นะมีอารมณ์อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะมาทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> แต่เข็ดไปพักใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยปีกว่าแล้วผมยังตีบวก8ไม่ติดเลยนะครับผมก็สู้กันต่อไปครับทาเคชิโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับผมเข้ามาดูเป็นครั้งแรกๆอะไรเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจความพยายามของผมแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจ้าหนูอิกบาวสวัสดีครับครับสวัสดีพี่น้องชาวไทย